สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทางร้านประกิจรถไถกันอีกแล้ว วันนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 18 ตุลา 2568 ครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งรถไถอยู่ 2 คัน เป็นยันม่าในกันทั้งสองคันครับ เป็นยันม่า39แรงทั้งสองคัน แต่ว่าพิเศษก็คือว่า คันหนึ่งเฮ็ดสีแจ่มๆเลย อีกคันหนึ่งเดิมๆเพิ่งเข้ามา เอามาให้พี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบกันว่ารถที่ว่าเก็บงานแล้ว บิ้วแล้ว มันเป็นจังใดเนาะ กะมันสิงามขึ้นได้ส่ำใด สำหรับรถที่ว่าบ่ทัน ได้บิ้วบ่แบบว่าเพิ่งเอาเข้ามา อีกราคามันก็ต้องผิดกัน มาเบิ่งเลยคันแรกเป็นจังได คันนี้ ยันม่า39แรง EF 393T ยันม่าตัวนี้นี่ปี 63 ครับพี่น้อง เป็นรถปี 63 มาเดิมๆเลย มาฮอดเมื่อวาน ค่ำๆบ่ทันได้ล้างบ่ทันได้ขัดสงขัดสีออกเด้บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยก็คือว่า หัวซึมก็บ่ทันได้เก็บ หัวซึมก็ที่ว่าเห็นๆเลยก็สิมี กระบอกใบดันดิน กระบอกใบดันดินหนา แล้วก็หูซึมก็สิเป็นซีลล้อหลังนะอันนี้ หูซึมก็สิเป็นซีลล้อหลัง ซีลล้อหลัง ยันม่ารุ่นนี้ยังเปลี่ยนซีลบ่ทันยากครับเปลี่ยนง่ายๆ มันบ่ต้องถอดหยังหลายคันแม่นว่าเป็นพวก 45 49สิยากแน่อยู่ คันนี้เพิ่งเข้ามาปี 63มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนสภาพยางหน้า สภาพยางหน้าก็อยู่ประมาณ หมดแล้วละ หมดละ คานใบมีด ก็มีร่องรอยการใช้งานมาแน่มีคราบสนงสนิมแน่แต่บ่ทันผุเด้อรถคันนี้บ่ทันผุเด้อ ล้อเก่าเพิ่นนั้นเป็นออกเป็นสีทอง ล้อเก่าเพิ่นออกเป็นสีทองรถพวกนี้คันแม่นนะคือกับสีขาวคือกัน สีขาวบ่ขาวก็เหลืองอันนี้สีทองนี่ก็เหลืองคือกันอันนี้เป็นเหลืองทองแล้วตอนนี้ ยางหลัง ยังหลายๆอยู่ครับ12 4 24ยังเหลืออยู่ 60% ใส่ได้อีกยาว ระบบไฟระบบไฟบ่ได้เช็ค มาเดิมๆแบบนี้ก็เอามาถ่ายพี่น้องเบิ่งหลังคามีแตก หลังคามีแตก ผานเป็นผาน CMT ครับเป็นผาน6 3ใบหลัง4ใบหลัง งามอยู่ใบหน้าบางแล้ว ขี้มุงขี้เมาบูสลักดีแน่นหนา ด้านหลังก็มีคราบ น้ำเนี่ย เดี๋ยวคำมันว่าได้ล่างถึกเป็ดถึกหยังออกถึกยางออกกะงามแล้วล่ะ คันนี้ปี 63ราคาก็สิ บ่แรงปานใดเดี๋ยวให้ทีมงานมาลองขับลองไถเบิ่งก่อนจะค่อยสิได้ฮู้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็คือว่าสิบอกไว้2ราคา บอกราคาก่อนเก็บงาน ราคาก่อนเก็บงานกับราคาที่เก็บงานแล้ว อันนี้เป็นยันม่า 393กันครับ EF 393เหมือนกันEF 393เหมือนกันก็คือ39แรงFC เพิ่นมาจากกรุงเทพเพิ่นอยากได้สีม่วงอมชมพูเพิ่นว่า แถมอยากได้มุกพร้อมม่วงชมพูมุกอย่างนี้ละผมบ่ฮู้หรอก อมมุกอย่างบุญบุ จะจัดให้ครับงามๆแบบนี้เลยเฮ็ดสีใหม่หมดคันครับรถคันนี้ยางใหม่4เส้น ทำสีใหม่ทั้งคันยางใหม่4เส้น งามๆเลยครับรถคันนี้โอ้แบบสีแบบนี้ผมก็บ่เคยเห็นเหมือนกันเห็นตลาดอื่นมันเฮ็ด เห็นตลาดอื่นมันเฮ็ดร้านเขาก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อสร้างสี มาจากกรุงเทพ สร้างสีนี่มาจากกรุงเทพเลยครับเป็นหมู่ที่ว่ามาเฮ็ดงานนำ เฮ็ดงานสร้างสีตั้งแต่อายุ10กว่าปีตอนนี้มัน49ซ้ำผมหรอ มันบอกว่ามันเฮ็ดงานมา30ปีอยู่ไอ้โรงสีสร้างสีตอนนี้เบื่อกรุงเทพแล้วเลยอยากมาอยู่บ้าน ก็เลยเดี๋ยวมาเฮ็ดสีรถไถให้ผมนี่ล่ะเบิ่งนี่งามบ่พี่น้องงามไหม ยางใหม่4เส้นเลยเด้อยางใหม่เป็นน้ำๆอยู่เลยผานกับสีม่วงครับ ผานหาใบหนาๆ เบิ่งไอ้ ด้านหลังก็เฮ็ดสีใหม่ระบบไฟเดี๋ยวเฮ็ดให้ใหม่หมด คันนี้คันแม่นพูดถึงว่าเฮ็ดเพิ่มสีนี่ก็อยู่ 15,000 เนาะ ทำสีใหม่ทั้งคันเนี่ย 15,000 บาท บ่รวมยางบ่รวมอย่างอื่นที่ว่าเพิ่นให้เพิ่มเติม คันแม่นนะคันนี้ อยากได้งามคือคันนี้จัดอยากได้สีใดได้หมด สีชมพูสีเขียวสีม่วงสีส้มสีหยังก็ว่าไป นอกจากสีลุงบ่เฮ็ดมันเมื่อยเอาแบบสีจังซี่ล่ะได้อยู่ ก็คือเช็คให้พร้อมใช้งานนะพี่น้องเด้อเช็คให้เต็มที่พร้อมใช้งานเปลี่ยนถ่ายของเหลว แล้วก็ระบบไฟเฮ็ดให้หมด ตรงไหนบ่ดีบ่งามก็เฮ็ดให้หมด มื้อนี้มาลองคันนี้ก่อนดีกว่ามาลองคันที่ว่าตั้งสิขายนี่ก่อนแจ็คมาแล้ว คันนี้ปี63ครับสภาพโดยรวมแล้วผมว่าโอเคนะ คันมันมักแล้วจองแล้วเฮ็ดสีจังซี่นี่โอ้ผมว่า อันนี้โอนให้เพิ่นพร้อมเด้ แจ็คเอาเลย ทั้งเฮาก็รับโอนให้พร้อม ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็บ่จักพันบาทดอกโอนให้เป็นชื่อเจ้าของเลย เสียงดีเสียงม่วนครับเสียงดีเสียงม่วนเสียงนิ่ม เป็นยันม่าโตใหม่ปี63รถ5ปี ไปทางดินหนาเหลือหลายอยู่ครับ ข้างหน้าในเครื่องมันมีแล้วบ่ต้องห่วง ทำ CNG ลุยเลย ก็สิมีตอนนี้ก็สิมี40แรงเข้ามาใหม่35แรงราคาแสนกว่าบาทแสนน้อยๆ แฮงดีครับ เสียงม่วน กำลังดี ตอนนี้ฝนก็บ่ค่อยตกปานใด ก็พอได้ไถ พอได้ลองล่ะ แต่ก่อนฝนมันตกมันเละแฮงโพด ต่อไปต้องดันไปจากนี่ไปนู่นนะ โอ้ ดันจากนู่นมาแล้วก็
ตรงนั้นเป็นหลุมเลย ตรงนี้เป็นเนินเลย
เป็นหลุม เออ แฮงดีครับ เครื่องดี ดันเกียร์สองมันไม่ตก คือรถที่ว่าผมพยายามเลือกเข้ามานี่ หนึ่งผมสิเน้นเครื่องก่อน เน้นเครื่อง เน้นเกียร์ เพราะว่าบอดี้ เพราะว่าสีสันนี่เราสามารถมาเฮ็ดปรับปรุงได้ ขอแต่ว่าเครื่องดี เกียร์ดี เฮ็ดให้งามเฮ็ดได้ ไปครับ เครื่องเดิมอยู่ครับ เดิมดี ไอ้ผมนี่แหละครับ สังเกตดูโอเค เบิ่งลูกหมากนะ เบิ่งลูกปืนเบิ่ง ลูกปืนอีกนิดนึงครับ จังใดก็ลูกหมาก แม่น ลูกหมากก็มีหลวมแน่ ถ้ามันได้เก็บงานก็สิเก็บให้หมดนี่ล่ะ เป็นไง ฟังดู หลวมอยู่ ลูกหมากมีหลวมมีค้อนแน่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเครื่องดี เครื่องดี เกียร์ดี ตอนนี้เอาราคาที่แบบว่าเก็บงาน เอาราคาที่แบบว่าพร้อมเก็บงาน พร้อมใช้งานไปก่อน ก็คือหนึ่ง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เนาะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ เช็คพร้อมใช้งาน ระบบฟงระบบไฟ หลังคานี่บ่ได้เปลี่ยนเด้อ หลังคาไอ้สำหรับมันพอได้ใช้อยู่ เปลี่ยนก็เปลืองเงินขึ้นไปซื่อพี่น้อง เดี๋ยวสิหาหยังมาปีมาติดมาแปะให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็ครั่วรอบคัน ก็คือว่าเก็บหัวซึมรอบคัน ลูกหมาก ลูกปืน อ่ะ อันนี้เก็บให้เด้อ ราคาอยู่ที่ 215,000 บาทครับพี่น้อง 215,000 บาท ราคานี่คือส่งฟรี 300 กิโลเมตร ราคาเก็บพร้อมใช้งานให้เด้อ 215,000 บาทครับ สำหรับ 39 แรงปี 63 ส่วนคันนี้ เดี๋ยวส่งให้พี่น้อง FC เพิ่นอยู่ทั้ง เพิ่นมาจากกรุงเทพฯ มาจากกรุงเทพฯ แต่ว่าเพิ่นจะไปใช้งานอยู่
อุบล
อุบล เดี๋ยวมื้อใกล้มื้อเพิ่นก็สิโทรบอก โอเคครับ มื้อนี้พี่น้องขอบคุณหลายๆครับ พี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลาน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ